โปรไฟล์ไม่ธรรมดานักธุรกิจหนุ่มผู้ถูกชี้เป้าเป็นหวานใจป้ายแดงของบีน้ำทิพย์ กลายเป็นประเด็นร้อนๆขึ้นมาทันที หลังคนตาดีแอบเห็นว่านางเอกสุดแซ่บบีน้ำทิพย์จงรัชตวิบูลย์ อาจจะกำลังหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะควงหนุ่มปริศนารายหนึ่งไปสวีทที่ทะเล งานนี้แม้จะเห็นหน้าเห็นตาไม่ชัดเพราะอยู่ในระยะแบบไกลๆแต่ยังไง ยังไงก็ไม่พ้นขาซูมมไปตามสืบตามเสาะหามาจนเจอว่าหนุ่มรายนี้คือใครกันแน่ โดยล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่มดดำคชาภาให้ข้อมูลมาว่าหนุ่มรายนี้เป็น หนุ่มนักธุรกิจชื่อดังคนหนึ่งสถานะตอนนี้คือโสดที่สำคัญรวยมากนะจ๊ะ อย่างไรก็ตามรอฟังสาวบีน้ำทิพย์ฟันธงกันอีกทีดีกว่าว่าสถานะกับหนุ่มรายนี้อยู่ในขั้นไหน แค่เพื่อนๆกันหรือมากกว่านั้นเอ่ย